สวัสดีครับ วันนี้เรามา เล่นในเมือง ตรงนี้แหละ อ่านเอาแล้วกัน เปิดให้ดูอยู่เนี่ย มากันต่อไม่พูดเยอะไม่พูดทำทำเพลง
ขอจำนวนมากด้วย พี่ stream ไหมนะพี่ stream ได้นะพี่ได้ของรางวัลด้วยนะถ้าพี่ stream อะ
โอ้ขี้เกียจดิน้อง อัดคลิปก็พอละ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
เปล่าพี่ลงไปเรื่อยอะ แต่คลิปพี่ก็จะมีคนหัวร้อนหน่อย
เออเนี่ยพี่พี่ต้องถ้าพี่มีคนหัวเราะไปถ้าพี่ขึ้น stream พี่อาจจะมีคนดูเยอะก็ได้นะ
นี่ไอยืนข้างพี่เล่นเดดบายที่หัวร้อนตลอดเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยขอเหลี่ยมแป๊บนึงจะหาเหลี่ยมก่อน
รถกำลังจะรีในอีกสองนาทีรีบขึ้นรถเถอะนะครับ
เอ้ยแม็กตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ พอจะมีสักสองร้อยเปล่าวะ
เฮ้ยมึงเหยียบไปไหนดิเออ เออยืนแอคไว้เพื่อน กูกดถ่ายไม่ได้อีกแล้วเป็นเฮียเลยวะ
พี่สนใจมาเล่นโป๊กเกอร์กันไหม พี่ผมฟ้าผมเงิน
ไอ้ทีมกูกดถ่ายไม่ได้อีกแล้วไอ้เฮีย
กดเขาบอกกดในกล้องแล้ว enter ใช่เหรอ ได้ชื่อคลิปแล้วไอสัตว์
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายรถกำลังจะรีในอีกหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
เย็ดเค เมื่อพ่อหนุ่มเดดบายมาเล่น Fivem ครั้งแรกเย็ดแม่อย่างเหลืองไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวเซิร์ฟมันจะรีแล้วอะพี่เข้ามาอยู่ไหม
เออ ไว้ค่อยมาไว้ค่อยมาทำมันนี่ดีกว่า ค่อยมาค่อยมาทำทำคลิปตอนหลังเปิดประเทศเปิดนะ แม่มึงจะเข้ามาเปล่าหรือไม่เข้ามาแล้ว
อะไรวะ
จะเข้ามาอยู่ป่ะหรือไม่เข้าแล้ว
เซิร์ฟจะรีเหรอวะ
เออทีที
มึงวิ่งไปซัดไอ้หัวฟ้าตรงนั้นให้กูหน่อยดิเซิร์ฟจะรีแล้ว
เจ็ดเคเขาได้ยินไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นเรา
มึงหาเรื่องโดนใบเหรอ
ไม่ได้ยินหรอกเพื่อน
เฮ้ยพี่ไปกระลาดกาไอไปกระลาดไอที่เราเกิดมาไหมมันมีให้ตีเล่นกันอยู่นะค่าเข้าคนละพัน
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
คนละพัน
โหเอาเลยไอ้เหี้ยขี้เกียจว่ะ
ไปเดี๋ยวปะ
เอาพี่ไม่ไปเหรอ
นี่
ไปหาขอตังค์คนได้อยู่วะ ไปต่อไปไปขอตังค์คนได้ปะ
ไหนๆมันก็จะรีละ
เอ๊ะไอคนคนนี้
พี่เวลาเบิกรถอะห้ามไปอยู่ซ้อนเดี๋ยวมันจะพัง พี่รถรถพัง ให้ผมซ่อมก่อน
เฮ้ย พี่ พี่ครับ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  พี่แม่งก็ชนไม่เอามือว่ะเพื่อน
เฮ้ยน้องมันชนพี่เจ็บเลยวะ
เฮ้ยดูพี่แม็ก
เฮ้ยสวัสดีครับเราเราเราเพิ่งเจอกันปะ
ใช่คันเมื่อกี้เปล่าวะ
ใช่
เราเพิ่งเจอกันปะ
มันชนผมอ่ะ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ไปฟาร์มฮานะไง
เออใช่ที่ชื่อฮานะเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ก็คือพี่พี่จำไม่ได้เหรอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเลย
ไม่กำลังคิดอยู่ว่าใครคืออะไรยูใครคือฮานะกับยูมิไง
เอาแล้วยูเมะไปไหนแล้ววะ
เห็นวิ่งไปข้างบน
ทีมเลือดกูจะหมดไอ้เหี้ย
มันก็ปั๊มดี
ไม่หมอได้หรือ เอ้ยหมอฮิวหมอฉีดยาไม่ได้หรือ
หมอไม่อยู่อะเนี่ย
เอายูเมะไปเล่นอะไร airdrop เหรอ
airdrop
มันเข้าไปเล่นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งมาได้สิบนาทีเอง
สนใจไปสนใจไปโป๊กเกอร์ไหม พี่สนใจไปโป๊กเกอร์ไหม
มันเล่นยังไงไม่รู้เรื่อง
อันนี้เราอันนี้เราเป็นแฟนกันจริงๆนะใช่ไหมข้างนอก
ไม่จริงล้อเล่น
อ๋อเหรอ ผมเข้าใจนะเว้ยเห็นหน้าอก
เฮ้ยแล้วเขาขอดูบัตรกันยังไงอ่ะทำให้ผมดูหน่อยดิ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ดูบัตรที่อะไรวะอะไรคือดูบัตรวะ
ผมเห็นเขาเล่นกันนะเขาบอกขอดูบัตรได้
อะไร อะไรคือดูบัตรวะ
ทำไงอ่ะ เออกูก็อยากรู้เนี่ย
พอตำรวจหรือเปล่าพี่
ตำรวจว่าขอดูได้เฮียมึงมั่วแล้ว
ไม่ใช่แบบดูโปรไฟล์ไง
มึงถามชื่อ
ตำรวจไงพี่ตำรวจ
ดูโปรไฟล์
ตำรวจเช็คบัตรประชาชน
มันให้การดูยังไงอ่ะ
อ๋อเราดูกันเองไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
อ่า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 เอาไปดูเอาไปดูเอาไปดู
หายแล้วแม่งเขาจะต่อยแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไม่มือมันไปโดน
อ๋อไม่รู้
ไข่ตุ๋นใจเย็นน้อง
เฮ้ยเห็นป่ะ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  เห็นบัตรกูป่ะ
นี่ไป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 
แล้วต่อยคือหลายหลายรอบเลยนะ
เอาผมขอโทษ
เฮ้ยเฮียไอทีมโชว์บัตรไอเฮียไอทีมโชว์บัตร
ดูชื่อกูแค่นั้นดูชื่อกูดูชื่อกู
พี่เรียกอะไรพี่อะไรนะฮานะ
เลขอะไรดูยังไงอะ
ไอทีมมึงกดโชว์บัตรไงอ่ะ
เอ่อ delete กด delete พี่กด delete มันจะมี
มึงกดเข้าไป เอฟ สอง ใช่ป่ะมึงเห็นมึงเห็นมึงมึงเห็นที่สองป่ะ
รูปเราแล้วก็ไอดีอะ
ไอ ดี card อ่ะแล้วกดใช้
ดูตรงรูปอะไอไอดี
แล้วกดใช้แล้วมึงก็กดเลือกเลข
ไม่เมื่อกี้คือเห็นนะ
สองศูนย์หนึ่ง
เนี่ยผมกด delete แล้วเห็นเห็นบัตรผมปะ
อย่างเงี้ยไอ้พี่เจอเห็นบัตรถูกปะ
อ๋อเห็นนะ
อ้าวใช่เหรอ
ชื่อผมเท่ปะ ชื่อชื่อผมเท่ป่ะชื่อผมเท่ป่ะ
คือมันโชว์กันอย่างนี้เลยเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ไหนพี่ไหนโชว์ยังไงอะ
มึงกด delete ดิ
กด delete เหรอ
มึงกดอ่ะ
ไหนพี่ลองกดดิ
เนี่ยกดแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ๊ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้ทีเมื่อกี้มึงทำไงวะ
ในเธอโชว์บัตรได้ไหมเธอโชว์บัตรได้ไหม
โชว์ยังไง
โชว์บัตรได้โชว์บัตรได้ ฮะฮะ
โชว์ยังไง
กด เอฟ สอง เห็น ไอ
กดเลยนะ
เอฟ สอง แล้วเห็นเห็นเห็นคำว่า ไอ ดี card ไหม เรากดคลิกขวาเรากดใช้
เห็น
แล้วกดหมายเลขบนหัวผม
อย่านะนั่นไง
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยแบบนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
ป่ะ
อุ้ยไอ้ควายมึงโชว์มาทำครัวเลยวะเฮีย
แบบนี้ป่ะ เฮ้ยมึงเห็นป่ะ
มึงโชว์มาทำครัวเลยวะเฮียหน้าเฮียอย่างเงี้ยกูอยากดู
เออใช่ใช่พี่ใช่
เอาไอ้เหี้ยมึงบอกให้กูกดกูก็เลยกดดู
ไอ้ของของขอดูของพี่ได้ไหม ของพี่อ่ะของพี่อ่ะ
อันนี้คืออะไร
หมายเลขบนหัวผมอ่ะพี่ วีด้าเฮียอย่างนี้ไปก่อนเลยไปไปไปก่อนไป
ไอ้เหี้ยกดปิดไงวะ
อันนี้คือโชว์หรือยังเนี่ยอันนี้ปิดยังไงเนี่ย
มึงกด อี เอส ซีดิ
ถ้าคือพี่
อี เอส ซีเฮียแม็ก
พี่ทำอะไรของพี่
อ๋อปิดได้อะไรเหี้ย
เฮ้ยไหนกด
มันยังขึ้นอยู่เลยของผมอ่ะ
กดเลขบนหัวผมได้ไหม
กดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งพอกดใช้บัตรแล้วกดเลขหนึ่ง
แล้วมันปิดออกยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย
ไอ้ เอฟ สองป่ะ
กด E F E F C แล้วก็ F สองไม่ก็ F สองอ่ะอันไหนอันนึง
อ่าปิดได้ละ
ไหนคุณกดเลขบนหัวผมได้ปะผมไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเห็นแต่
กด แล้วเลขบนหัวอะไรเหรอ
ไม่โอ้ผมเห็นของพี่แม็กตอนนี้
เนี่ยมันจะมีให้บอกอยู่อ่ะหนึ่งสามสี่อ่ะ
ผมเห็นของพี่
เอาพี่ปิดไปแล้วนะ
ผมเห็นของพี่อยู่เลย
เกียร์พี่ปิดไปแล้ว
พี่พี่เปิดให้ผมดูใหม่แล้วก็กด
เห็นไหม
ก็ไม่เห็นมีใครนะ
กด
ปิดหมดแล้ว
กดกดกดขวาใส่ ไอ ดี card อ่ะแล้วกดเลขบนหัว เห็นไหม
เนี่ยขึ้นปะ
เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง ค้างเลย
ขึ้นนะเห็นนะ
ค้าง
เห็นแต่ของไอ้เหี้ยแม็กเนี่ย
แน่ผมคือผมเห็นของพี่ค้างเลยอ่ะ เป็นรูปพี่เลยอ่ะ อุ้ยพี่
หายแม็กแม็กแล้ว
เห็นไหม
คือพี่แบบว่าใช้ความรุนแรงเหรอ
ไม่ใช่กดผิด
หมายถึงพี่นี่คือพี่เหรอ
ใช่เนี่ยสมมติว่าผมของพี่นะบนหัวพี่จะมีเลขสองอะผมกด
นู่นอ่ะพี่พี่ทีม
ในตัวพี่อะ
เฮ้ยใครมียาป่ะเหี้ยแม่งเลือด
เห็นปะ
โดนต่อยอีกทีนึงน่าจะน็อกเลย
เอาเรียกหมอไหม
เห็นของผมไหม
เสียตังค์อะดิตังค์น้อยอะ
เห็นไหมเห็นของผมไหม
เห็น
เฮ้ยผมมีแต่ยาชุบอะพี่
เองก็ต่อยให้พี่ล่วงเลยเองก็ชุบพี่
เอ่อพี่อย่ากดเรียกหมอนะโดนนะ
เอ๊ะ
เอ้ายูเมะไปไหน
เห็นไหม เห็นไหม
พี่ไม่มีเบอร์เขาเหรอ
มีเออโทรดีกว่า
เออเขาไม่มีหรอก ยังไงพี่พี่ขออนุญาตพูดได้ดิ
ไปไหนเนี่ยไปไหนกันต่อเนี่ยเพื่อน
เราอยู่นี่แหละพี่สิงห์
แล้วบอกประเทศจะรีไว้กี่นาทีรีเนี่ย
หรือว่า อุ้มคนนี้ขึ้นเขาดีกว่าทีม
เก้านาทีพี่
อะไรนะ
อุ้มไปไหนอ่ะ
อุ้มอุ้มอุ้มขึ้นเขา
โอ้แต่เขาก็ด่าไอ้เหี้ย
อะไรวะชื่ออะไรอะพี่
เรียกชื่อก็ผิด
โน่นโน่นเนี่ยพี่เขาเรียกอ่ะ พี่แม็กเขาเรียก
หรอ เอ๊ะขอดูบัตรได้ปะจะได้จำชื่อไว้
พี่แม็กเขาเรียกพี่แม็กเขาเรียก
ยังไม่ได้ดูอีกเหรอ
จัง
มันดูยังไงนะ
ไม่ กด เอฟ สอง แล้วคลิกขวา ไอ ดี card แล้วก็กดเลขบนหัวผม เอ้ย
อะไรวะ
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อเกิดปีสองพัน
เฮ้ยผมขอดูมั่งดิ
แต่ว่าแต่ว่าเกิดเดือนสิบสองอ่ะ
ขอดูมั่งดิ
ยิ้มว่ะฮานะ
กดให้ผมดูหน่อยดิ
ยังไงอะ
กด เอฟ สอง ไงใช้บัตรอ่ะ กดเลขบนหัวผมอ่ะ โอ้ยใช้บัตรไม่ใช่ใช้หมัดครับ ทีมกูจะตายไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรอะงง
คุณกด เอฟ สอง อ่ะแล้วก็คลิกขวาตรงบัตรอะ
ไอไหนไหนยังไม่เห็นบัตรไข่ตุนเลย
แม่งเขาจะใช้หมัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขอดูบัตรไข่ตุนได้ไหม
ไข่ต้ม
เฮ้ยเขาใช้หมัดอีกแล้ว
ก็มันเป็นอย่างนี้ต้องทำไงอะ
กดเอ่อ เอฟ สอง ใช่ไหมพี่เดี๋ยวพี่กดไปตรง
เอฟ สองแล้วแล้วมันพอกดใช้บัตรมันก็ต่อยเลยอะ
เออไข่ไข่ต้มอายุอายุเท่าไหร่ไข่ต้มอ่ะ
คุณคลิกขวายัง
อ๋อผมเหรอ
ก็คลิกขวาแล้วมันก็ต่อยอะ
พี่พี่จะดูบัตรผมละ
เออดูได้ดูได้ดูได้
เดี๋ยวผมยืนห่างๆอ่ะ
ไม่ก็มันไม่ขึ้นอะเดี๋ยวก่อนนะ
ที่ให้อยากใส่ปีเกิดใหม่ว่ะอยากใส่สักปีสองพันสามสิบว่ะ
พี่มันต้องกด
ก็ไปตรงห้องแต่งตัวดิ
มันต้องกดเลขด้านบนหรือเปล่า
เลขอะไรเลขอะไร
ใช่ใช่กดเลขข้างบนอ่ะ
นี่ไงเลขบนหัวผมเนี่ย
มันจะมีเลขกดกดตัวเลขนะพี่กดตัวเลขนะ
ไม่แล้วเลขอะไรอะ
ไหนวะไม่เห็นเลยของไข่ตุนอ่ะ
เลขสอง
เลขสามเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เออผมเห็นพี่ผมเห็น
อยากโดนล่าค่าหัวไหมครับ ไม่อยากอย่าเลย
นั่นนายอันนี้นายอันนี้นายกใช่ไหมครับ
เราอยากดูไหม ใช่ครับ
พอจะมีสองพันไหม
ขอดูขอดูบัตรหน่อยครับ
อยากอะไรนะ
ผมขอดูบัตรหน่อย
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมเป็นนายกอ่ะ
ได้พี่
พี่ไม่ได้
เอ้
พี่น่าจะล็อกว่ะ
ย โห
โอ้โห ใส่กิ้ง
เกิดมา
หน้าใส่กิ้งเลยอ่ะ
เออดำมืดอ่ะ
แต่ไอจีมันไม่ใส่นะมันกดมือได้ด้วย
จริงเหรอ
เรารู้ป่ะเนี่ยเราลองกด
ไม่เธอไปไหนมาเนี่ย
ต้องกด alternate ป่ะ
alternate เปิดเมาส์อะแล้วก็จิ้มไปที่ไอจีได้เลยอะ
กด alternate ใช่ไหม
ไม่ใช่แฟนหรอก
ใช่
เพื่อนเพื่อนพี่บอกว่าเพื่อนพี่เข้าไปเล่น airdrop ไม่เป็นอ่ะ
กดไอจีได้ด้วยอะพี่โคตรเชียวอ่ะ
ทำไมเธอไม่รอฉันเลยอ่ะ
กดได้กดได้
เพื่อนพี่ว่าเพื่อน
กดอะไรอ่ะ
ว่าตามมา
พี่เข้าไปเล่น airdrop ไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
เอาผมฟอลแล้วผมได้แล้วอ่ะแค่นี้ อ่า อุ๊ย
เอ้ยเอ้ย จี เอ็กซ์
ผมไม่ใช่ชายชะกันนะพี่
เฮ้ย
จี เอ็กซ์ป่ะ
แล้วหันไปอีกทีคือ
จี เอ็กซ์ป่ะจี เอ็กซ์ ป่ะ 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 ไอ จี จี เอ็กซ์ ป่ะ ไอ้ พี่ พี่ยูเมะผมผมขอดูบัตรได้ไหม
นายกนายก
นายกนายกนายก นายกครับ
นายกไม่อยู่
นายกนายกนะพี่พี่ พี่
พี่อยู่ไอพี่ชื่ออะไรนะ พี่โยเมะผมขอขอ
พี่ไหมครับพี่พี่ผมผมขอดูดูบัตรประชาชนพี่ได้ไหม
ไปไปนั่งรถตู้กันดีกว่าไป
ฟิลไม่เปิดไม่เป็น
ข้างหน้าไป ไปนั่งรถเล่นดีกว่าไป
ไปนั่งรถตู้
ใช่ใช่
ผม
ชวนหญิงไปนั่งรถตู้เจอครั้งแรกเลยฉันเจอรถตู้
เฮ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ
ไม่ไปน่ากลัวน่ากลัว
เออมึงทำ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
กลัวนะกลัว
พูดที่อะไรไปไม่ให้เคารพไม่ไม่นี่เลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้องเอา บีเอ็ม พี่ต้องเอา บี เอ็ม มารับเขาพี่
เราไปเล่นเป็นไงอ่ะ
เออ
ตาย
ถ้า วันนี้น่าจะประมาณนี้มั้งทุกคน ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ช่วงนี้มันปั่นเล่นกันเนี่ยว่าหลังเที่ยงคืนมันก็คนไม่คนออนไม่เยอะแล้วไง ก็ห้าสิบคนอะ ว่า ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเราหาเมืองเล่นๆเมืองสนุกสนุกเล่นกัน
พี่พี โหลโหล